สวัสดีค่ะ โอเคไหมคะไปจ่ายตลาดกันนะคะ แม่ค้านะคะ แซ่บเวอร์นะคะขอไปจ่ายตลาดก่อนนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะวันนี้ สีสดใสมากนะคะ ทั้งเหลืองทั้งชมพูนะคะ บอกไว้ก่อน แซ่บมากนะคะไปขายขวดนะคะ วันนี้มาดามไปขายขวดนะคะแซ่บเวอร์นะคะ แอนแอนแอน ขวดขวดนะคะ รับซื้อขวดกันไหมคะ รับซื้อขวดไหมคะ โอเคนะคะ ขายแบบ วันนี้เฮฮาปาร์ตี้เลยนะคะอยู่บ้านนะคะวันนี้ไม่ไปไหนนะคะ ไปขายขวดนะคะเดินเดินนะคะ เดินไปด้วยกันไหมเอ่ย ไปด้วยกันไหมคะ ขายขวดไหมคะ วันนี้อยากแต่งตัวสบายๆนะคะ แต่งตัวอาล่าอารามหน่อยนะคะวันนี้ เป็นวัน ที่สดชื่นนะคะ ครบรอบนะคะวันนี้ครบรอบนะคะ อย่าลืมนะคะยี่สิบสี่มิถุนายนนะคะ ของของทุกปีนะคะ ครบรอบคู่ของเรานะคะบ๊ายบายรักนะคะ สดใสนะคะ